สบายดีพี่น้องสบายดี MC. เอฟซีเบสซูคูซุกันเด้อสบายดีย่ามแดงๆพี่น้องตอนนี้กะเอาสิแดงกลับบ้านแล้วเนาะเมื่อแต่เบนเน่พี่น้องบอกว่ขนาดว่หาหักกระลังซีมุหักกระซีมุซีมุเข่งแล้วนะหนาวนาะวพี่น้องเย,นย,นยน็นๆเนาะลบหักลบเน็บปะเราพากันกลับ,บบ้านดีกว่า พราะว่าเขากับว่ท่านดันหนึ่งพี่น้องท่านดหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเอออีดะโอ้ยอัดอัดถูกมาถูกปลาลูกถูกโอ้ความมุบบ่อยเบาเนาะฮันฮันฮันยังได้ต่อตูดขึ้นเอิญบอกพ่อใหญ่ไงใหญ่เอ้ยเมื่อไหร่เนอบ่แม่์เขากับว่ท่านหนึ่งพักกับว่ท่านโทษพี่น้องเนาะอยู่บ้านกันเลย สามมาหอดกับตังบักลุนซ้ำสิบหื่นหวยโอ้เออเินพ่อใหญ่วะนี่เอินใหญ่แน่ลูกเอินใหญ่แน่เห็ดนายมุ่กักกันหน่อยกันเลยกอยังอยู่ปลายนะเมื่อก oh, ันเด้อกลับบ้านกลับบ้านกันดีกลัวมามามา บรรยากาศยามแดงๆพี่น้องไม่เอินจักสีจูดเนาะดูยท้อท้อเต็นเลยส่งเพื่อนอันเปียกพี่น้องในแก่ทรงยัดเพื่อนนาวกอดห่าก็ได้เมื่อเอาเอาเอาหมดไอเทมมาทรงตกพอเพื่นใส่เฟิร์สเต้ยนะ อืมผุนอะเขาบ่อยเพิ่นเมื่อน่ะเมื Kimberly ่อเขาบ่อยเพิ่นเมื่อน่ะเมื่อผูนใหญ่มากเลยผู Highness ้เออื่นใหญ่เนี่ยใหญ่เอ้ยเมื่อกันเด้อบะเมลุกพี่น้องว่าหลุมโหสิบอ๊อกบซบมากับจีบอมีคลิปถ่ายหนองเอ้ยกับพ่อลดถ่ายคลิปพ่อใดเพิ่นนอนกับพ่อใดกวดได้ซุ้มแถวนีซอยเด็กเด็กน้อยน้อยนาะพี่น้องพ่อใดเห็ดกินเห็ดอยากเนียเอาไปถ่ายคลิปไปนเนาะพี่น้อง หวาดอยู่เมื่อตายกับบุมีอ๊กยังถ่ายเอาแดนน้ำเลยเฮ้ยแดนน้ำเลยเฮ้ยให้ไปยุโรกให้ไปยุโรกถากอนไปค้นคลองมาใส่ปูพ่อใหญ่ยังไม่ท่านบอกพ่อใหญ่อยู่เห็นบอกพ่อใหญ่มามอะไรปูเนี้ยหรออ่ะอ่ยอมนั่งอได้ค่ะ เดี๋ยวมาพ่นมากยืนคืนอยังหนิท่ากระดูกกระดิกระยืนเอาเดี๋ยวแม่หลองชิ้ไปคนคลองมาใส่ก่อนอะกันยั้งก็ติ๊บเขาอย่างก็พอทะเลเอา,าใส่เ <c oughs> มื่อก่อนเด้อเมื่ออปลาเจ้าก่อนเด้อม่วนขนาดนะบ่ะยอมนั่งอี่างนีค่ะพ่อ ยืนว่าสุดทางได้ตอนมาตอนมายืนสุดทางบ่นโยเดอิเต็นเดอิโยอ้าวจะเมนมวนเอาวเบิร์ดหรอบอไปนั่งดีๆได้ถูกโต๊ได้ทาคอยกอนตีมายืน้างนองน้ำสิกะกลับบ้านกันโอ้ ยินกันนะจะเป็นหน่อยผู้เลยพิออยู่หน้าเอาคนเดียวว่าจะหน่อยปวดแสบมือด้วยนะเรายางรัดเมื่อถ่านกันวน่ะพี่น้องหนีโดดนะอุ้มเมื่อไรอาบน้ำด่าเด้ออาบน้ำใส่ชุดอุ่นโหลดเด้อทำมามันสีนาว ย่างได้เท้่วเมืองสี่น้องมี่นองยากันนักด้วยอย่างโอลายบันใดวันสองวันกันนะสิเดียวสองวันสามวันเสียงหลดเลนกันตาลแฟนเบิร์แฟนสีน้องสี่น้องเราดูท่าจะเห็นหน้าเด็กตะกี้จะเป็นป่าหกถึอ สิเห็นหน้าแซงเช่นกันนะอยากน้ำห่วยว่อนอยู่เด้พี่น้องบืนเป็นบืนเลยจับซองมือละแม่สิจับจะไหวดอกจับให้พอซองมือ เอาสียืนมาหน่หน่อย,อ,ยอู้เป็น,ปนสูบอยู่นิ่เบิ่งพี่น้องมันทางเที่ยวหน้าไม่นำทิง้งกันดานเกินไป ม,มันเป็นผกักเลยโห้โเกินโหดเกินไปแล้วไอ้นําทิ้ง,นะลง,ง,ลงแล้วโงสุกลงมาละ คืนให้มันคืนบออันนั้นห้อมกลางหันเนี่ยมันจังอันให้เคียงมันโต๊บางห้อมกลางหันมันจังบดอันนี้ขนาววดว่ารถเป้าอะไรนี่พย้ยอนสี่คนเขา่าไปบหรายดึก ใช่ยอยู่ห้องนี่ไปใช้กับอะไรอี <laughs> พอแล้วกันจหีนนหนามมานะูแล้วมาา่าียงหนดกันืองทีคัวความบาสูงนะแต่ว่าตอนน้ำม,มันขึ้นนะพี่น้องจนบาเที่อย่างแอวผู้ได้บอลคัวห่างกันละ <Okay. S 1> ควาัวม,มานน้ำม,มันข่วมแฮงเฮ้ไปใช้ไปสุกบนะอล ปุ้มขย้อนสี่คนเข่าคุนบ่ไรเนาะหินอันนี้นเฮ้ยยูเทิกอันนี้นเฮ้ยนี่ข้างล่างเถอะนี่ขนาดรถเถป,ป่าเท่ๆยังไปบ่ไรเอ้าน้องเฮ้ยกันดารนาี่ลำบากดีหน้าเส็งหวยบอลเดียว มันต้องในเหตุทางเลยเพราะว่าคนคนกับเที่ยวไลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหน้ากับที่เจ้าหาเจ้าภูหละ่ะเที่ยวทางเดียวนี่ก็ไปกลับมาก็ไปกลับมาเดี๋ยวเมื่อเดียวได้เนี่ยอ่ากับโบวีไฟไปได้อยู่บ่ สุกกับโมมีไฟสุกไรจะมาเครื่องรถไทยหุบดอกจะมาเพียงไงแลมันเนะเพียงจักไฟสู้ใครคืนนี่สินี่สิตายก็รอไม่ด้อะไรเลย่ะต้องสูกว่ ข้าไปสุกบ่อีกก้อนจักบาทรก,กันโบขืนข้ากะสิโร่สุกอยู่แล้วมันตกผักเลยมันบกขืนทอมกลางกันเนาะมันอ่ะนี่มันหมื่นเป็นต้ตมเลยครับาจบตำบาเกงเออปูร่องฮักๆักไปเบื้ออ่งนนั่นเมื่อไหลย ฮักไปแบบมันแข่งเยเยเย่เยเอ้าตกลมคือเก่า <laughs> มึงติแต่ค่าอยู่ในกะหาาที่ละ เ,เ,เ,มเ,เมื่อคืนเราพ่อจ้าเมื่อคืนเราตีเปิือันเมืดอเมื่อเขาสีโดองสุกฮะไปเมื่อไหร่เนี่ยไปเ่ไหรเดี๋ยวนะเฮ้ยกินได้ พ่อพ่ออยไดนมาแต่มือเดียวลรืมืออื่นมาบ่ไรนะนาดว่าโดดเป่าโอ้โตุ๊คนเขา่าในเสียดวิธีใดดีบ้านี่ต้องได้ใส่ท่อแค่นั้นเลงใส่ท่อกับบ้านขวงบมกบวงมกประมาณพอไจะคิดได้ดพี่น้อง จะได้สุกปะสุกมากกับสีขื่นอยู่บ่อะไรเฮ้ยโอ้ยสุกกับพอดีขีดตุ้มเคข่งคาดูด้านี่ฮะอา,ปาไปดูไป ได้น่เลย<ม>บอ่มันเป็นผักแน่ฮ่ฮ่าใคไม่ช <c oughs> <ม>ูได้บอพิจิก่อนสักครู่พี่น้องคิดก่อนเอาเนี่ยอะไรดีเพราะว่ามันไปบ่ดไล้วเดี๋ยวนี้บ่งคิ้งรถไทยจนมาเครื่องอขิ้งจิตตม แฉะน,นี่บอนี่น้ำมันบอกอบอนนี่นนนนออนเนา,นาะเอ้ยเนาะหมื่นลามบาทค่ะเปล่อนเม็ดเนาะงานจะบอนเลี้ยงเพี่น้นนนองมเาเที่ยวจังไงบะเข้ากระเข้ากระจีจมคือเข้าหนิเดีอยน้องแต่ก็บอมีไฟอันนั้นชวนกันเห็ดเนาะ หองถ่างก็ได้ส่วนกันแทกันเห็ดใครนะพี่เอามาเอาเมื่อบ่ไหรเอามาแล้วเอาเมื่อบ่ไหร่ไม่ได้ป้าอีกบาทนึง แต่นะว่าสิว่าบือนอยู่บอนห้องเนี่ยประมาณเกินสมมุติกูละ <c oughs> จย่าโมบีทุ่ม <c oughs> มัต้องใส่ตีนเล็กเพราะว่าตีนเล็กมันก็อยู่ตะบนเดียวนะพี่น้องกับตใส่ตีนเล็กกัน <c oughs> ละลมสูบมาเอ้ย ขันกินไปอ่าอ่าเด่นเมื่อจ๊กไปจ๊กทีนะจ๊กมาพูดนี่างนี้พูดด้วยเออเออโอ้ยมื่ไงพี่น้องจนเด่นมาเอาจกในโผบืนจังได้กรบเบื้อขืนโอ้กันดานเนาะจะได้สีคนเข่าด้เฮ้ลย ขันโมาเป่งคักๆดปู่เด๊คนเขากรเนาะขึ้นนีาา้ว่าเราโจกไปกันไรเออจ๊กเดขึ้นยี้รอกฮะคืนนี้รกอ,อรกเมื่อคืนกะคอยนีย่แหละสุกก็จะสุกเม,มื่สุกจะได้เลยกี่ต้มสักกึ่งเออกี่ต้มครึ่งค่ะเฮ้ยเออเดี๋ยวให้เพื่อนเอาออกมาหรอก เอาออกมาเลยอยู่ว่ามืออื่นก็ได้ยหยาดมันอันนี้เสียเวลา,าน้ำบืนกับพวกแห้งมากับพวกท่านับแป้งนะพี่น้องขอว่ามันแต่ท่านนี่ภัยออกมาคนปันไดน้องควา้าไตกับพิตาบาตเสียวกันนะคว้าตัวนี้เด็กพี่น้องไม่นำทิ้งตก <laughs> ตอนน้ำถล่มตอนมาเฟืองงวไก่โดน นางน้ำหนองนกเนาะเด่นไปเฮ้ยบ่นยางสาสิแม่เป็ดลอยไเหมือน้งนี่เพ็รคัวอยู่ดิดวงสีทมเลยวะเพชคัวเลยนะอ่าถือเมือลงนี่ซุ่มหนูเลยคู่สองคนเป็ดลอยได้เหชรคัวอยู่นี่ซุ่มยังดาวเพิ่นบอกยังเพชรอีนี่นะยอือ ถือกับบริเดตัวบ่มีนแสงงบรลยขนาดแดนนี่กะนั้นซ้ำจีหอพวมีอรอหาฮูกน้อยเนาะหาฮกหลานลัวบ่ะเป็นซีฟปูเนาะขึ้นย่บ่เฮ้ยคูดตรงคาอาเอาขืนนรดไทยนะละว่างตกได้ลูกลูก ลำบากขนาดถังกะได้พี่น้องบ้าเลยนะป่ะมันตรงค้าให้เราก็เปิดคขีปบัดอันนั้นเพื่อจะไปบืนดูอันนั้นห้องก็พอแห้งนะได้ห่อไปดาเอ้ยดาดาคิงข้ามมืย จะอยากร้องขีดต้มบ่ฮะมาบ้างแล้วกระเปืือนลูุกนะเดินไปกอดอานอ้องค่ะไปไป <c oughs> นั่งกอดน้องด้วยูุกเด้อแม่ไปบ่ไหลนะมันหยาคามไปหยานั่งกอดอาน้องลาเอ้ยคิ้งครับ ยิงเอ้เยเอ,อ้ยแม่บอกโกรธเอาน่องพระวัดไปหนังบอได้ยินแม่ลนะ อ่นนี้เอ้าสวนี่ดินใส่ปุยานกับก็ไไ้เมื่อหลอกมานนี้เลยยอมพี่เดึกนะเอาใหม่ก่อนเบ้งพูดดินลงใส่ก่อน คนอนาซูซ้ๆโอ้ใจส่นเมื่อคืนนะพอ่อจะยอีกน้อยหนึ่งเลยแน่นอน100รอ้อยเปร็นตอ มาจับนอกเนียได้ดุนอนหน่อยเปอร์เซ็นต์คนวากืนพี่พอกลังมากละเออเออเย้เยเยนแน่ได้นเล็กหน่อยสคองคนหู้ใชมันได้กลัวสิหอดเทื่อ น้ำกับพอน้ำบบบนี้เอ้าเปืี่ยนวัดมุนวัดเกินไปพี่พอสีบ้านทั้งก็บอกว่าเออสิเกินง่ายเยอะยางม่าหดเครื่องหน้าว่าขึ้นเดียวกบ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 คนหน่อยกับฟีดุโม่ย้อมนั่งเอ้ยเอาคนนั่งกะดนะ ยืนสบหลบคณอยากเข็นพูดหัวไา้นียแต่จนหอบเมื่อยสองเดือนอนกคนละหัวเสยทีเดียวเป็นบอกจะตะเวนโต๊ะกู้บาทแล้วนะอันโบวบืนข่อยปันนี่หอบดิการแล้ว ดอกติดประจ้ะอือนย่านเขาเรียก่ ประมาณตงสี ح ح ่มงสี er ่มงสาชงแค่นี้ป่เออไปโดชาดิ่งเอเยโดชาดิ่งจุบหนามปืนดดดเอ้าฝืนว่ะเฮ้ยเอ้าฝน่ไปเนาเป็นตู้คู่เป็นที่เหียบหอยพี่น้องชามมาหัวที่อันพักกับบ่อท่านละวพุสีใส่พุ่นและมือนนี่ มาสีส่พุ่นพักเนะาะบ่พักมันบ่อยากสัดปายใเชื้อกลาพุ่นมาก็เอาวะสาวนีพโหดกับบุพบ่ทันโหดจนเหมือพี่น้อยชามพอเถอะเสียเวลาทำการบืนบืนขอกบืนอันนี้เออบืนอันนะห้องเนาะเสียเวลาการบืนห้อง ดอนอีกเอาปก็จะเป็นวัดเลยเอาน้องพี่น้องไปนำคิงกับสิได้ปิดคลิปไปเพียงสมิดเดอร์จะได้ก็พาพกเป็นกำลังใจให้ในพี่น้องเนาะฝากเบิงโคตรชนะอาหารแด็ดเนาะกำลังใจอันสำคัญพี่น้องพอใด้มีได้ได้มากกับผ้าลูกสาวไปสื่อโยเกิร์ตสื่อนุ่มนุมเบิร์ดอข่ะพอกั้งขึ้นแล้ว Et voilà.